เนาะโอ้ฝุ่นสายพี่น้อง
แล้ว
FC เต็มเลยพี่น้องเนาะ
อาจจะเมตตาโยม
เอาบรรยากาศครับผมเนาะกำลัง วุ่นกันเลยเนาะผู้ใดก็อยากได้โชคได้มัน
แล้วก็ ยังต้องเป็นอาจจะเป็น
เนาะ เนาะตัวนี้เลย
ได้ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่หรอกนะโยมนะแต่ก็เอาไป53ไปก่อนก็ได้
โอ้ เอา
53ไปก่อน
53ไปก่อนพี่น้อง ด่วนๆเลย
เอา ก็ ให้ที่หนักๆก็ได้นะ
โอ้หนักหนัก
โอ้
เน้นเน้น
โอ้ได้ยินว่าจังได๋
โอ้
นี่ยังก่อนนั่งปู่แล้ว
เน้นหนักหนักเลยนี่
ตามต่อปู่กลางดงครับ
จน
FC ครับ นะมื้อนี้
ว่าสายใหม่เลยเนี่ย
รับสายจนใหม่
ปัดโทปัดโทปัดโท
โอ
หลวงปู่
้
ถึกสามตัวบ่ปู
ว่ามันสิได้สร้างศาลาอีหลีบ่
สามตัวมันเป็นสามตัว
สาม
โอ้เป็น
ตัวสลับ ตัวใดปูตัวใด
ตัว8 6
หัวหา
6 หามันเป็นซับกันนะ
โอ
ครับ ปาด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 
้ มัน 685จังซี่บ่
นั่นแหละ
โอ้โธ่
ให้ว่าสามตัวโต๊ด
สามตัวโตเลย
งวดที่ผ่านมาสามตัวโต๊ดครับ
ป้าโธ่
FC ครับผม
สิบ่ได้สร้างศาลาอีหลีบ่ปู่
สลาสิบ่แล้วบ่เนาะบาดนี้
ว่าไป
โอ้
จะขอ บิณฑบาตญาติโยมแล้วผู้เพิ่น มีบุญวาสนานำกันเนาะ
ครับ
เฮ็ดจังใดสิมีศาลาอยู่น้ำเพิ่นยังว่า
ผู้เพิ่น
ขอ
พอได้
มาอยู่
น้ำใจจากพ่อจากแม่ทั้งใกล้ทั้งไกลนั่นละ
ครับผม
หนีมาอยู่พี่สิได้เฮ็ดศาลาอยู่ตัวเนาะ
ครับ
โอ้สามตัวเลยปู่สามตัวตัวเลยเนาะ
สามตัวต้น
8
ให้ว่า ผู้
5 6
ดังข้ามคืนเลย
ได้หอดสองตัวสามตัว
ดังข้ามคืนพี่น้อง
สายใหม่เลย
ได้
แต่เจ๊เขามานั่งถ่ายนี่ก็รับสาย10สาย
ว้ายส่วนสิได้สัมผัสได้
<laughs> ปัดโทษปัดโทษหลวงปู่เขากำลังสิดังเลยพี่น้อง
มาโคงจะถ่ายบ่ปู
ก็พุ่นละ โค้งสุดท้ายเป็นวันที่
บอกว่าที่ผ่านมานี่เลขชุดนี้มาโค้งสุดท้ายบ่ปู
33 แม่น
โอ้แต่ตองวดมัน แต่ที่ทีมงานเขามาก็ยังบ่ท่านได้เนาะปูเนาะ
เป็นเลขทำพิธีบ่ปู่
ก็บ่ได้ทำนี่ ก็บำเพ็ญไปนี่ล่ะ
ครับ เป็นรูปเลขผู้มาบอกปู่
แม่น
โอ้ ผู้มาบอก มือสุดท้ายเลยพี่น้อง อ่อนไม่ออกเลย ปัดโทษปัดโทษ
เป็นได้ปูงวดนี่
แต่วันนี้ยังบ่ทันพร้อมปานใดแม่ <coughs> ยังต้องรอไปอีกจักหน่อยก่อน
บ่ได้ ให้ก่อนจักสองตัวบ่ปูก็ให้
ต้องว่ะ
FC เพิ่นไปซื้อ
โอ
ลอตเตอ้รี่ไว้
ครับ
ครับ
ให้เพิ่นไปหาฉลากกินแบ่งเนาะ
สลากกินแบ่งไว้ลอตเตอรี่ออกมาเนี่ยก็สิได้ไปหาซื้อไว้
บ้านนิมิตเตปู
ว่าท่าน นิมิตเกี่ยวกับพวก
ฮะ
อัน อุปสรรคมาตามมา
ฮะ
น้ำทะเลท่วมอ้อมนี่เลย
โอ
โอ้โท้ น้ำท่วมเลย
ท่วมอ้อมนี่เลย
นิมิต
น้ำทะเลไหลมา
อืม
แล้วถ้าเป็นนิมิตเห็นน้ำทะเลไหลขึ้นมา
ไหลขึ้นมาท่วมอ้อมนี่เลย
ครับผม
อืม
แต่ว่า เจ้าหน้าที่เขามาเจ้าหน้าที่ไม่ยิ่งเนาะ
อ่า
คุ้ยตัวนึงบูหัวเขามาตัวน้ำตามเราเนื้อ
โอ้
โอ
อ่า
้
อืม
แล้ว
อืม
ว่า ใช่
โอ้สามมา
สามมา
อืม
เด็กติดสามพี่น้อง
เลขติด3อีกแล้ว
อืม
ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็น53หรือเปล่านะ
โอ้ อ่า
เด็กติดสามพี่น้อง
สามมาพี่น้องสามมา
ถ้ายังไงก็รอติดตามทางช่องก็ได้นะครับปู่กำลังจะ
อ่า หลุดมาแล้วครับผม 553ครับ
ออกคลิปพอดีครับผม ก็
อืม
เดี๋ยวเขาโทษมาไหม
ขออนุญาตก่อนครับผมกำลังออกคลิปอยู่
อืม อ่าพี่น้องเนาะ
ครับ
ปล่อยแล้วเนาะ
ครับผมต่องวด
อืม
จวดจัดฟันบึ้มเลย
อืม
เอา
แล้ว
เปิดประทานรถปูครับพี่น้อง FC
เลข2ตัว
ไปดูกันครับพี่น้องเป็นรุ่นกันว่ามีตัวใดแน่เนาะ
อืม อ่าพี่น้องเขียนให้มาแล้วพี่น้อง
เขียนให้กับมือพี่น้อง FC
อ่า เอาไป
เดี๋ยวนี้ปู่กำลังเขียนให้กับมือครับ FC ครับผม
ครับผม
ทั้งมือเขียนแต่ว่าสายนี่ใหม่เลยพี่น้อง
สายใหม่พี่น้อง
โทษโทษโทษโท
มีแต่คนอยากได้โชค
ษสิได้สั่งสลาวันนี้แล้วพี่น้อง
มีแต่คนอยากได้โชคได้มัน
แม่น
อืม อืม
ก็วันที่30นะโยมนะ
อืม
เขาก็จะ ค่อยพิจารณา
อืม อ่า
297
เอาเขียนให้มาแล้วพี่น้อง
เขียนมาให้แล้วพี่น้อง
ด่วนๆเลยด่วนๆเลย น่ะ สามมาคนว่า
ครับผม
สามมาพี่น้อง อืม
อ่า
แต่ว่าหลุดมาก็คือ53
453
ครับผม
อ่า
หลุดมาแล้ว
โชคดีนะ
ครับผม รอติดตามทางช่องนะครับ FC ครับผม นะครับนะจะเฝ้าโทรมาเลยครับขออนุญาตทางช่อง ทำจักหน่อยก่อน
อืม
นะครับเนาะสายปูใหม่เลยครับ FC ครับผม
อืมใช้ใหม่ครับผมเนาะ
สายใหม่เลยพี่น้อง
ผมมีเวลาสิได้เว้านำผู้แล้วครับ
อ่า
FC ครับผม
อ
แล้ว
ืม เอาพี่น้องเนาะพอ
อาจจะพรเนี่ย
เอาพี่น้องขอเขียนให้ด่วนๆเลย
โอ้บัตรธนาคารอยู่ไหน
พี่น้องเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ลายมือปูครับผมเนาะ
เดี๋ยว 284ทำไปเลยเด้อ
ครับ FC
หืม พี่น้อง
ครับผม มาฟังผู้สีบอกคุณฟัง
เดี๋ยวค่อย ต่อไปค่อย
อ่า
ครับ
ว่ากันอีกทีนึงเนาะ
อืม
ปูกับสายใหม่นะครับบ่มีหดเวลาที่คุยนำทางทีมงานนะครับนะอย่างว่าผู้หนึงป้างผู้หนึงขึ้นอยู่ว่านั่น จากปูกับ FC ครับผม เป็นเหตุ685เป็นเหตุครับ FC ครับผม
อืม
จนบ่มีเวลาเว้าคนแล้วครับ
อืม อืม
เอาอย่างว่าเอามาอีกแล้วครับ FC ครับผม
เนาะ
โอ้
อืม
โชคดี
ฝากตอน FC ครับผมเนาะ
ก็ต้องรอวันที่30ก่อนนะ
เนาะหลุดมาแล้ว
ครับผม
เนาะฝากตอน FC
ที่ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ FC ครับผม
อ่า
โอ้โหเนี่ย
ตัว
อืม
ตัวเน้นๆเลยพี่น้องเนาะตัวเน้นๆเนาะหาไว้ด่วนเลยบ่ปู
โชคดี
ครับ
สองตัวนี่บ่ปู
ตัวเดียวกัน
ฮะ
ตัวเดียวน่ะ
โอ้
โอ้สองตัวชุดเดียว
เออ
อืม
อ้าวบ่ว่างเลยครับ FC ผมสายใหม่ดีแล้วครับ FC ครับผมบ่ว่างเลยนะครับเนาะ
สายใหม่เลย
อ่า
ป้าโถ
เอา
จังไงซื้อข้าวทำของปูไหม
เออ
มันสิใหม่
เล็กน้อยกับ
เออโชคดีโชคดี
กับ FC ครับผม
พี่น้องเนาะแคปหน้าจอเอาด้วยพี่น้องเด้อ
ที่ได้ซื้อข้าว
อ่า
ครับ
อืมอืม
ต่องวดปูปล่อยมาแล้วครับ FC ครับผม
อ่า
เอาไปพิจารณามือนะครับเด้อทางทีมงาน
มีโยมเขามา
ครับ FC ครับผม
ลง FC ด้วยไง
เอา
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ส่งมา
อยู่บ้านไหนอ่ะ
เศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
พี่น้องเห็นกันไหมเห็นกันไหมเนาะ
ก็ต้องรอวันที่30นะ
เอาปล่อยแล้วได้ยินว่าหาด่วนเลยตัวนี้สามมาพี่น้องสามมาคนว่าเนาะอืมตัวเน้นเลยหาไว้ด่วนเลย ปูบอกลูกศิษย์ลูกค้าแล้วพี่น้องเนาะโอ้ฝุ่นสายพี่น้อง
แล้ว
FC เต็มเลยพี่น้องเนาะเอาบรรยากาศครับผมเนาะกำลังวุ่นกันเลยเนาะผู้ใดก็อยากได้โชคได้มัน
แล้ว ยังต้องเป็นอาจจะเป็น
เนาะตัวนี้เลย
ได้ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่หรอกนะโยมนะ แต่ก็เอาไป53ไปก่อนก็ได้
โอ้เอา
53ไปก่อน
53ไปก่อนพี่น้องด่วนด่วนเลย
เอาก็ให้ที่หนักๆก็ได้นะ
โอ้หนักหนัก
โอ้
เน้นเน้น
โอ้ยินว่าจังได
โอ้เน้นหนักหนักเลยนี่ เอาไปก่อนเลยพี่น้อง
เอาไปก่อนเลย
เอาไปจองก่อนเลย
นักๆกันแล้วว่ะ
หนักหนักโอ้โห
ตัวเดียวไปก่อน
เอาพี่น้องฟังคักบ่
โชคดี
สายใหม่เลย
ฟังเลย
ก็ปูให้เอาหนักๆเลยบ่ปู
เออ
สำหรับตัว
ตัวนี้
53นี่ อืม
เราอะสำหรับ53เราอะ
จัดหนักเลยบ่ครับ
เน้นเน้นหนักหนักๆพี่น้อง ปล่อยก่อนเลย
แต่ว่าปูกับมั่นใจอยู่ตัวนี้
ถ้าไม่มั่นใจจะไม่พูดเด็ดขาด
เออใช่
บอกลูกศิษย์ลูกหาเลยดิ
เออครับ
ไปก่อนเลยพี่น้องก่อนดังเด้อหลุดมาแล้ว เนาะ
เดียว
ตัวเดียวแขนแขนครับผม
ครับผม
สดสดมันมัน
สองตัวล่างก็ 19
ครับผม
ส่วนสาม